ดีแจ้วันนี้มาเจอกับ Mr.Dorazaza นะฮะ กับเกม Minecraft นะฮะ ใน <coughs> อะไรติดคอวะ <coughs> เอาใหม่ดิ เอ่อ ดีแจ้วันนี้มาเจอกับ Mr.Dorazaza นะฮะ กับเกม Minecraft นะฮะ ใน Minecraft Survival นะฮะ อ่า ใน Minecraft Survival นะฮะ ก่อนอื่นตัดไม้ตัดไม้ เกิดมาได้ดีมาก มาเยอะจุง ขุดไป ขุดช้าขุดเร็วช่างหัวมัน ขุดไป เฮ้ย โอ้โห อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะ เจอพีระมิดเลยอ่ะ โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห โอ้ย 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 แล้วเสียงซอมบี้มาไงวะ โอ้ย โดอ้อยแป๊บ แม่เจ้า โอ้โห มี มีอาการบั๊กด้วยนะ เสียงมาจากไหนวะ ทำไมตรงนั้นเป็นหินวะ โอ้โห บ่อลาวา แม่โจ้ โคล่า อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะ เฮ้ย โอ้โห วิลเลจเจอร์ อีกแล้ว ทำไมดวงดีจุง เจอพีระมิดยังไม่พอ เจอลาวายังไม่พอ มาเจอวิลเลจเจอร์อีกเว้ยเฮ้ย อะไรวะ ทำไมกูดวงดีจังวะ เดี๋ยวไม่ใช่พอไป generate world อื่นปุ๊บ โอ้โห เกินมาเจอแต่ทะเลทราย จบเลย เอา เอาไปทุบผลผลิตเที่ยงไม่โตอีก โอ้ แครอท แครอทนี่ทุบปุ๊บกินได้เลย เกลือไป potato ต้องปลูกก่อน โอ้โห ครบเซตเลยสามอย่างว่ะ มีทั้ง potato ทั้ง wheat แล้วก็แครอท แครอท แล้วก็มาโดของ เอ บี ซี นะฮะ แล้วก็ไปหาจุดที่จะใช้สร้างบ้าน ทำไมบ้านมันมืดวะ บั๊กเหรอ ดำสนิทมิตรสหาย ทำไมหมู่บ้านนี้มันบั๊กจังวะ ทำไม ทำไมซีนมันน้อยจัง เออ ได้มามั่ง เฮ้ย villager เราอยากได้ wheat แลกเป็น emerald อ่ะ ไอ้นี่โอ้โห โคตรแพงเลย เนื้อไก่ อย่าให้กูได้ looting นะ ถ้ากูได้ looting นี่แบบ อื้อหือ โอ้โห อีหี รับรอง เอามาแลกได้ ทำไมมันไม่มีใครแลก wheat เลยวะ เฮ้ย มีใครสนใจแลก wheat เป็น emerald มั่ง ถ้า ถ้ามีนะจะแลกเลยตรงเนี้ย แบบว่า แบบว่า เราสามารถเอาผลผลิตมันไปแลกกับมันเองได้อะสุดยอดปะล่ะ เหลืออีกฟาร์มหนึ่งเว้ย แบบว่าทำไม ทำไม มันแบบ อุดมสมบูรณ์อย่างวะ ทำไมมันอุสม อุสมม มันคืออะไรวะ ทำไมมันอุดมสมบูรณ์จุง นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม เขานั่งซึมเศร้าอยู่ข้างใน เขาบอกว่า เมื่อกี้เขาคังโงกหัวออกมาบอกกูนะฮะ ส่งพลังจิตมาหากูนะฮะ บอกว่า เฮ้ย ช่วยกูออกไปที <laughs> แต่กูก็ช่วยมึงไม่ได้นะฮะ เพราะกูไม่มีที่ขุด <laughs> ก็เวรกรรมอยู่ในนั้นต่อไปนะครับ โอ้คุณ โอ้โห โคตรแพงเลย เนี่ย เราไม่มีโต๊ะคราฟเราก็มายืมเขาก่อนนะครับ เป็น อะไรแล้ววะ จำชื่อเรียงไม่ได้ เป็นการกระทำที่ดีมากนะฮะ <laughs> สำหรับเพื่อนบ้านที่ดีต้องทำอย่างนี้ เห็นอะไรเราก็ดู เห็นอะไรเราก็ดู มันเป็นสิ่งที่หายากมาก เพราะขนหนัง หนังวัวมันหายาก มาดูแม่งเลย หามาไปทำอะไร เอาไปทำไอ้โต๊ะ ไอ้ ที่มันล้อมล้อม ล้อมรอบโต๊ะเอนชานอะ ไอ้พวก เออชั้นหนังสืออะ เออ เอาไปล้อมรอบ แล้วมันก็จะได้เวลประมาณสามสิบ สามสิบก็เต็มแล้วอะ โอ้โห โล่งดีเนาะ สร้างตรงนี้เลย กูไม่ไปไหนละ กูสร้างบ้านตรงนี้ละ อือหือ รออาหารกู รออาหารกู เออ กูทำโต๊ะคราฟเองก็ได้วะ เฮ้ย แครอทตัวแล้ว เราก็แดกต่อ กูจะทำอีกทำไมวะ ถ้าเมาส์มันเสียงดังไปก็ขอโทษด้วยนะฮะ เออเหอะ แบบว่า เมาส์มัน คลิกแล้วเสียงมันดังอะ สร้างบ้านตรงไหนดีวะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะสร้างตรงไหนนะ หมายถึงกูจะสร้างยังไงดี อ่ะเดี๋ยวล่างเอาไว้เลย เพราะว่าใช้ไม้มันไม่น่าจะ work นะ ประตูหน้าบ้านเราต้องอยู่นี้ เออ งี้เลย รู้เลย นี่ เราจะ mark ในจุดที่เราจำเป็นต้อง mark นี่ อะไร เอ๊ะ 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 ตรงนี้ พื้นต่างระดับ <laughs> พื้นต่างระดับ นี่นะฮะ แนะนำนะฮะ ถ้าเกิดว่า เนี่ยแหละ กูจะได้ไม่ต้องแบบขุดยาวไง ขุดแป๊บเดียวก็เสร็จ อื้อชึบ ไม้กูอยู่ไหน ไม้กูอยู่นู่น โอเค Locking target เย้ ตอนนี้ก็ได้อาณาเขตละ ไม้ลอย ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่กูว่ามันไม่น่าจะอยู่ได้นะ เออ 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 กูทำทางขึ้นทางลงตรงนี้แหละ กูขี้เกียจไปทำที่อื่นแล้ว เดี๋ยวนะ กูทำเป็นตรงนี้ แล้วทำเป็นทางลงนะ โอ้โหแม่งจะค่ำแล้ว เดี๋ยวหาที่อยู่อาศัยกัน เจ็ดเคแป๊บเดียวแม่งก็จะมืดแล้ว โอ้โหแม่งจะมืดแล้วครัช กูยังไม่มีทหารใช้เลยครัช ยิบเอ๋ยแล้วไงครัช โอ้โหอะไรมันจะดวงจูขนาดนั้น ทำไม หินมันหายากจึง โอ้โหกูเจอหินแล้วฮะแต่เป็นหินที่เหี้ยจริงๆฮะ ชิบหายแล้ว ปิดแม่งอันสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาหินมาแทนตอนนี้มีอะไรก็ใส่ไปให้หมด โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า ทำไมกูยังไม่มีต๊อด กูว่า ใช้อย่างนี้แม่งเปลืองว่ะ เอาไม้มาหนึ่งดิ เออ คิดประยุกต์ได้ดีเลย โอ้โหแล้วกูจะเอาไงต่อดีวะเนี่ย อะไรที่แม่งวางข้างบนได้กูก็เหลืออยู่สองอัน เฟสเฟ่ ไม่รู้เดี๋ยวนี้แม่งติดอะไรกับคำนี้ไปโรงเรียนก็เฟสเฟ่เฟสเฟ่ ติดเว้ย มึงอย่าทำให้กูติดดิ สงสัยแม่งแมวมาจากไอเนี่ย บ่อน้ำพุร้อนเฟสฟู่ <laughs> ที่เฟสฟู่ภาษาอะไรไม่รู้มันแปลมันแปลได้ว่าความซื่อสัตย์ ถ้าถามว่าทำไมมันถึงชื่อความซื่อสัตย์ ก็ ก็ อะไรแล้ววะ เออมันจะพุ่งออกมาทุกๆกี่นาทีอะกูจำไม่ได้ประมาณ สองสาม นาทีมั้ง ถ้าอยากรู้ไปถามครูประวัติศาสตร์นู่นไม่ต้องมาถามครูครูไม่รู้กูไม่ใช่ Google โอ้โหเสี่ยงดวงเลยคราช กูจะเอายังไงดีคราช กูเหลืออีกแค่เท่าไหร่อ่ะ เออเท่าไหร่แล้ววะ เหลือแค่เท่าไหร่วะ เออ สองอัน อีกสองอัน กูขออีกแค่สองอันอันเดียวแล้ว อันเดียว อันเดียวเท่านั้น กูขออีกแค่อันเดียว อีก อันเดียว อันทุย คนละเรื่องกันเลยวะ เฮ้ยกูมีแค่นี้ ช่วงนี้ก็อาจจะฟื้นฟ้าฟื้นฟ้านิดนึงนะฮะ เป็นหวัด เย่ได้ครบแล้วเอ้ยอุดรูแม่งเลย ปัญหาต่อมานะฮะก็คือ โต๊ะค้ามีแล้วแต่ปัญหาคือ กูไม่มีไม้ กูไม่มีไม้ เออกูเอาจากตรงนี้แม่งเลย เช็ดเคแม่งสปินไล่แล้วเบบี้ไล่แล้วอาดิก็ปินแล้วมันไหลแล้วแล้วแล้ว ไอ้เช็ดเคเปิดสองอันแม่งก็เข้าได้ เข้าได้ออกได้ สักซี สักซีเซตฟูเลย เย้ ปัญหาต่อมาคือกูไม่มีไม้สดว่ะ ลืมเลย แล้วกูทำเพื่ออะไรวะ เอาไปอุ่นเหมือนเดิมไป รอรุ่งเช้า นั่งรอความตาย กูมีสมุด แต่กูอ่านไม่ได้ กูมีแคคตัส กูคิดไม่ออกว่ะ <laughs> กูมีโปเตโต้ แต่กูร้องเพลงไม่ได้ มีอะไรอีกวะ โอ้โห เมื่อไหร่จะเช้าครับพี่ กูรอเช้าอยู่ครับ มึงนี่ก็สปินไร้ลาวจังวะมึง ไอ้แมงมุมหัวคุ แมงปีนอยู่บนหัวกู โอ้พี่ครับ วางแคคตัสแล้วครับ อ่ะอ่ะอ่ะควายดิ ควายดิ อย่า ควายดิ ควายเลย โชว์ โชว์เผาควายออกมา ให้คนได้เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันลงมา ตกไปโดนแคคตัส อืม มันเหมือนกระโดด กระโดดแบบ เออ มันดอกของมา มีตัวบ้าตัวบออะไรอีกไหมวะเนี่ย ด้านหลังแม่งไม่ใช่ทรายวะ มันจะมีควายตัวไหนมาติดกับกูอีกไหม อ่ะ มาดูดวงจันทร์หน่อย โอเคนะฮะ จะเช้าแล้ว เช้าแล้ว จะเช้าแล้ว น่าดีใจจริงๆ อีกนิดเดียว โอ้โห ผมไม่รู้เรื่อง โอ้โห ผมวนรอบต้นไม้เลยเนี่ย ผมรู้เลยอ่ะว่าพี่ไม่ไม่ชอบแสงเหรอ เออ ตายซะ